สวัสดีครับ ผมอาจารย์กิตติพงษ์ กรวิทยโยธิน เป็นอาจารย์ประจำแผนกช่างยนต์ของวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออก E-Tech วันนี้จะมาสอนวิธีทำความสะอาดคราบน้ำมันเครื่องที่หกตามพื้น โดยใช้แกลบและทรายครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้กันนะครับ มีดังนี้ครับ 1. แกลบ นะครับ 2. ไม้กวาด และ 3. ที่โกยผงครับ ขั้นตอนที่1นะครับให้ เอาแกลบนะครับหรือทรายมาโรยบนพื้นที่มีคราบน้ำมันเครื่องอยู่นะครับ จากนั้นให้รอสักพักหนึ่งเพื่อให้แกลบหรือทรายเนี่ยนะครับทำการดูดซับน้ำมันเครื่องไปก่อน นะครับ ขั้นตอนที่2ให้เอาไม้กวาดและที่โกยผงครับทำการกวาดนะครับและโกยแกลบทรายนี้ให้หมด นะครับ ในกระบวนการสุดท้ายถ้าเกิดมันยังไม่เกลี้ยงพอให้เอาไม้ถูพื้นมาถูซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นกระบวนการทั้งหมดครับ นี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่ท่านสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ นะครับก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ